สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่ spoil หนัง Prince of Persia ตอนทรายแห่งเวลา ร่วมออกเดินทางไปกับเจ้าชายแห่งเปอร์เซียผู้เก่งกาจและอาวุธวิเศษที่จะพาคุณกลับสู่อดีตได้ด้วยทรายแห่งเวลา และก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนเริ่มรับชม spoil อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับชมกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เปิดฉากแรกมาจะได้พบกับเด็กชายที่วิ่งตัดหน้าม้า จนทำให้ม้าตกใจสะบัดเจ้านายตกไปที่พื้น จากนั้นเหล่าทหารก็จับเด็กชายคนนั้นมาให้เจ้านายตบสั่งสอนไปหนึ่งฉาด ในขณะเดียวกันก็มีเด็กชายอีกคนเฟี้ยงแอปเปิลใส่ทหารทำให้ทหารนั้นโกรธจัดจนวิ่งไล่ตามเด็กชายคนนั้นไป ในที่สุดเด็กชายก็ถูกทหารจับกลับมาได้ และเตรียมที่จะโดนตัดมือ ทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงหยุดจากผู้ชายคนหนึ่งทุกคนก็หมอบกราบ ผู้ชายคนนี้คือกษัตริย์ของเมืองนี้นั่นเอง นี่คือกษัตริย์แห่งอาณาจักรเปอร์เซียผู้ยิ่งใหญ่ กษัตริย์ได้สั่งให้ลูกน้องนำเด็กชายคนนี้เข้าไปในวังด้วย หลังจากนั้นเหตุการณ์ผ่านไป สิบห้า ปี ในวันนี้กองทัพเปอร์เซียเตรียมการที่จะบุกอารามัตซึ่งได้รับแจ้งว่าเป็นแหล่งผลิตอาวุธ และในฉากต่อไปจะได้พบกับดัตแฮน ดัตแฮนซึ่งเป็นเด็กที่ถูกเก็บไปเลี้ยงในฉากแรก ดัตแฮนนั้นกลายเป็นเจ้าชายแห่งอาณาจักรเปอร์เซีย ซึ่งเป็นน้องชายคนเล็ก เขายังมีพี่ชายที่ชื่อว่าทักพี่ชายคนโต และพี่ชายอีกคนที่ชื่อว่ากาซิบ พี่น้องทั้งสามคนนั้นถึงจะไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกัน แต่เขาก็มีความรักใคร่กลมเกลียวกันเป็นอย่างมาก ส่วนผู้ชายหัวโล้นในภาพนั้น ชื่อว่านิซาม เขาเป็นน้องชายของกษัตริย์องค์ปัจจุบันที่เก็บดัตแฮนมาเลี้ยง ในฉากนี้ทั้งหมดกำลังประชุมกันว่าจะเข้ายึดอารามัตโดยกาซิบนั้นเสนอตัวบอกดัตแฮนว่าเดี๋ยวข้าจะเปิดก่อนนะไอ้น้อง ในฉากต่อไปจะได้เห็นเมืองอารามัตซึ่งเหล่าชนชั้นสูงนั้นยืนมองอยู่ด้านในกำแพง ส่วนด้านนอกนั้นจะเป็นกองทัพของเหล่าเปอร์เซียนั้นเตรียมตัวล้อมกำแพงเอาไว้ ส่วนดัตแฮนพระเอกของเรานั้นก็ได้ใช้ยุทธการกองโจรปีนกำแพงเข้าไปเพื่อหวังที่จะเปิดประตูเมืองจากด้านในจะได้ลดอาการเสียหายจากการฆ่าคนของกองทัพของตัวเอง ในระหว่างนั้นดัตแฮนเองก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคมากมายกว่าจะเข้าไปถึงในตัวเมืองได้ และในที่สุดเขาก็เปิดประตูเมืองจากด้านในได้สำเร็จ ดัตแฮนก็สกัดกองทหารของตัวเมืองอารามัตไม่ให้เข้าไปสมทบกับตัวเมืองใหญ่ได้ทำให้กองทัพของตัวเองนั้นลอบเข้าเมืองได้อย่างสำเร็จ และเมื่อตัวเมืองใกล้จะตีแตก องค์หญิงนั้นได้ฝากไอเทมสำคัญชิ้นหนึ่งให้กับทหารองครักษ์ให้รีบนำไปซ่อน เมื่อทหารองครักษ์ได้ควบม้าเร็วออกมาจากด้านนอกกำแพงเมือง ก็มาเจอกับดัตแฮนเข้าพอดี การต่อสู้จึงบังเกิด แต่ทหารองครักษ์นั้นไม่สามารถที่จะสู้กับดัตแฮนได้ เมื่อทหารองครักษ์ได้พ่ายแพ้ไป เขาก็ได้ทำไอเทมที่องค์หญิงให้มาตกที่พื้น ดัตแฮนได้หยิบขึ้นมา และพบว่ามันคือกริชหนึ่งเล่ม ดัตแฮนได้พูดว่ามันสวยจริงๆเลย เมื่อเมืองอารามัตถูกตีแตก ทากนั้นได้บุกเข้าไปถึงห้องขององค์หญิง และได้บอกกับองค์หญิงว่าเจ้านั้นเองใช่ไหมที่ผลิตอาวุธให้กับศัตรูของเรา และท้าก็บอกว่าเจ้าต้องมาแต่งงานกับข้าทีแรกองค์หญิงก็ไม่ยอมแต่เมื่อเขาเห็นกิจที่ดัตแฮนพกเข้ามาด้วยองค์หญิงก็บอกว่างั้นข้าจะแต่งงานกับเจ้าเจ้าต้องสัญญาว่าประชาชนข้าจะปลอดภัย เมื่อการเจรจากับองค์หญิงเสร็จสิ้นลงนิชามซึ่งเป็นอาก็เดินมาบอกกับทักว่าพ่อเจ้าอะนะเดี๋ยวกำลังจะมาที่เมืองนี้แล้ว เมื่อกษัตริย์ตัวจริงของเปอร์เซียมาถึงก็ด่าลูกชายว่าโธ่ไอ้โง่บอกกี่ครั้งแล้วว่าห้ามมาแตะต้องเมืองนี้ที่นี่มันเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ท้าก็บอกว่าสายลับบอกว่าที่นี่มันผลิตอาวุธให้กับศัตรูของเราเดี๋ยวผมฉันจะหาหลักฐานมาพิสูจน์ให้ได้ไม่ว่ากษัตริย์เปอร์เซียจะด่าลูกยังไงแต่เขาก็ยังชื่นชมในผลงานของลูกตัวเองเขาบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้เราจะมีงานเลี้ยงฉลองกัน จากนั้นกษัตริย์ก็เรียกดัตแฮนเข้าไปคุยและบอกกับดัตแฮนว่า พ่อได้ข่าวว่ามีคนตั้งฉายาให้เจ้าว่าราชสีห์แห่งเปอร์เซียใช่ไหมส่วนดัตแฮนก็บอกว่ามันแค่คำยินยอนะท่านพ่อและดัตแฮนก็บอกว่าลูกมีของมากำนันท่านพ่อด้วยนะเป็นชุดคลุมสุดแจ่มเลย ส่วนกษัตริย์เปอร์เซียก็ดีใจในความเก่งกล้าของลูกๆทั้งสามและเมื่อเห็นเจ้าหญิงกษัตริย์เปอร์เซียก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นข้าจะให้องค์หญิงนั้นแต่งงานกับเจ้าดัตแฮนเจ้าจะยืนนิ่งทำไมล่ะ ดัตแฮนของเรานั้นก็ได้แต่ยืนอ้าปากค้างและพูดไม่ออกทันใดนั้นเองกษัตริย์ก็ร้องขึ้นมาอย่างเสียงดังว่า อาช่วยถอดเสื้อให้ข้าหน่อยจากนั้นเขาก็พยายามถอดเสื้อแต่ถอดเท่าไหร่ก็ไม่ออก และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในเสื้อนั้นมียาพิษทำให้กษัตริย์แห่งเปอร์เซียผู้นี้ล้มลงตายกับพื้นทันที จากนั้นใครๆก็โทษว่าเป็นความผิดของดัตแฮนที่ฆ่ากษัตริย์จากนั้นดัตแฮนต้องหนีเอาตัวรอดโดยมีเจ้าหญิงทามิน่าที่บอกว่าเดี๋ยวข้ารู้ทางออกข้าจะพาไปเองเมื่อทั้งคู่หนีออกนอกเมืองมาได้ดัตแฮนก็ได้พูดว่าข้าไม่ได้เป็นคนฆ่าท่านพ่อมีคนให้เสื้อคลุมข้ามาทันใดนั้นเองเจ้าหญิงก็จู่โจมใส่ดัตแฮนและบอกกับดัตแฮนว่าเอากิจที่ขโมยไปคืนมาเดี๋ยวนี้ในเวลาเดียวกันนั้นเองดัตแฮนก็ไปกดที่ด้ามกิจทำให้เกิดมีพลังออกมาจากด้ามกิจและทำให้ย้อนเวลากลับไปได้ก่อนหน้านั้นหนึ่งนาทีก่อนที่องค์หญิงจะเข้าจู่โจมดัตแฮนจากนั้นดัตแฮนก็ถามเจ้าหญิงว่าเจ้ารู้ใช่ไหมว่ากิจนี้มันใช้งานยังไงมันสามารถย้อนเวลาได้ใช่ไหม และในฉากต่อมาจะได้เห็นทาร์ตนั้นขึ้นเป็นราชาแล้วเขาได้ส่งกาซิบน้องชายอีกหนึ่งคนออกไปตามล่าตัวดัตแฮนซึ่งกาซิบนั้นดูร่องรอยแล้วใกล้จะถึงตัวดัตแฮนเต็มที ในระหว่างการเดินทางฝ่าทะเลทรายนั้นดัตแฮนได้พูดกับเจ้าหญิงว่าข้าจะใช้เส้นทางที่อยู่ตรงตลาดค้าทาสผ่าเข้าไปที่สุสานท่านพ่อเพื่อที่จะอธิบายให้ท่านอาฟังในระหว่างการเดินทางนั้นเจ้าหญิงได้แกล้งหมดสตินอนอยู่ที่พื้นและดัตแฮนได้รีบเข้าไปช่วยแต่ดัตแฮนได้หลงกลโดยถูกเจ้าหญิงเอากระดูกตีหัวและแย่งกิจไปได้และเจ้าหญิงก็ได้ขโมยม้าของเขาไปด้วยเมื่อดัตแฮนตื่นขึ้นมาก็พบว่าถูกชายกลุ่มหนึ่งล้อมเอาไว้ หัวหน้ากลุ่มนี้ชื่อว่าชิการุนและมือมีดของเขาซึ่งเป็นชายผิวดำเขาได้พาลูกน้องมาล้อมดัตไว้และเขาได้ถามดัตว่าเจ้ามีอะไรจะให้ข้าไหม จากนั้นหนังก็ตัดไปที่ฉากเจ้าหญิงซึ่งกำลังถูกล้อมโดยมีดัตแฮนอยู่บนม้าและดัตแฮนซึ่งชิงกิจกลับมาได้ก็บอกกับชิการุตว่าเป็นไงล่ะของที่ข้าให้ท่านถูกใจไหม ในระหว่างนั้นชิการุตก็พาทั้งสองไปที่เมืองค้าทาสโดยเขาได้บอกกับดัตแฮนว่าเจ้าเห็นไหมล่ะที่นี่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตลาดค้าทาสหรอกมันคือตลาดที่จะเอาไว้แข่งนกกระจอกเทศยังไงล่ะ ส่วนข่าวลือของตลาดค้าทาสนั้นข้าเป็นคนปล่อยข่าวเองนั่นแหละ ทำแบบนี้จะได้ไม่มีใครมาเก็บภาษีข้ายังไงล่ะดัตแฮนนั้นเมื่อได้ยินถึงกับอึ้งไปเลย และชิกลุนก็ได้ชี้ให้ดัตแฮนดูว่านั่นยังไงล่ะผู้หญิงของเจ้าตอนนี้กลายเป็นสาวเชียร์เบียร์ของข้าไปแล้ว ดัตแฮนก็หัวเราะและพูดว่ามันต้องอย่างนี้สิท่าน ถ้าไม่มีอะไรแล้วข้าขอตัวก่อนทันใดนั้นดัตแฮนก็กระโดดหนีออกไปแต่ได้ถูกมือมีดปามีดเข้าไปปักที่แขนเสื้อ ชิกลุนก็บอกว่าเจ้านั้นหน้าตาเหมือนกับในประกาศจับเลยพี่ชายเจ้าจะให้รางวัลเป็นทองคำกับข้าเยอะขนาดนั้นข้าเองยังอยากเอาแม่ไปแลกด้วยเลย และเมื่อเจ้าหญิงทามิน่าเห็นดัตแฮนถูกจับพร้อมกับกิจเขาก็ได้ปล่อยนกกระจอกเทศออกมาอาละวาดทำให้เกิดความวุ่นวายในสนามและทั้งคู่ก็สามารถหนีออกมาจากตลาดนกกระจอกเทศเลสซิ่งได้ และในฉากต่อไปดัตแฮนก็มาร่วมงานศพของพ่อด้วยโดยยืนมองอยู่ที่หน้าผาและบอกว่ายังไงข้าก็ต้องไปอธิบายให้ท่านอาฟังให้ได้จากนั้นดัตแฮนและทามิน่าก็ปลอมตัวเป็นข้ารับใช้ในขบวนที่มาร่วมงานศพ โดยดัตแฮนนั้นคิดว่าเขาถูกหลอกใช้โดยทาร์กพี่ชายของเขาเพื่อที่ทาร์กจะได้ขึ้นครองบัลลังก์เขาต้องอธิบายให้พี่น้องของเขาและอาของเขาฟังให้ได้เขาจึงเขียนจดหมายฝากไว้ในกระเป๋าอาของเขาให้นัดเจอกัน เมื่อดัตแฮนได้เจอกับอาของเขาก็ได้กระโดดกอดอาและบอกว่าข้าไม่ได้เป็นคนทำทาร์กต่างหากที่เป็นคนฆ่าท่านพ่อและดัตแฮนก็ได้ถามว่ามือของอาไปโดนอะไรมาเขาบอกว่าข้าไปช่วยแกะเสื้อคลุมตอนพ่อเจ้าโดนพิษ จากนั้นดัตแฮนก็เล่าให้ฟังต่อและโชว์กิจที่ย้อนเวลาได้เมื่ออาเปิดออกมาปรากฏว่ากลายเป็นที่แกะเปลือกถั่ว ซึ่งเจ้าหญิงนั้นได้แอบสับเปลี่ยนกิจออกไปทำให้ดัตแฮนต้องหนีตายอีกครั้ง และในฉากต่อไปจะได้เห็นนิซาซึ่งกำลังออกคำสั่งให้หัวหน้า assassin ออกตามล่าดัตแฮนทันทีพร้อมกับชิงกิจกลับมาให้ได้ ในฉากต่อไปจะได้เห็นดัตแฮนซึ่งคุยกับเจ้าหญิงทามิน่าอยู่เขาบอกว่าข้าต้องขอโทษด้วยที่ไม่ฟังคำเตือนของเจ้าจริงๆแล้วนิซามต่างหากที่เป็นตัวร้ายตัวสุดท้ายไม่ใช่ทาร์ก ในระหว่างการเดินทางของทั้งสองก็หยุดพักที่บ่อน้ำและทั้งคู่ได้เจอกับชิกาลุนอีกครั้งพร้อมกับลูกน้องที่มาล้อมเอาไว้ชิกาลุนบอกว่าพวกเจ้าเนี่ยทำธุรกิจนกกระจอกของข้าเสียหายหมด เจ้าหญิงทามิน่าก็พูดสวนว่าเอาอย่างนี้ไหมล่ะพวกเจ้าพาข้าไปที่วิหารวิหารนั้นมีทองคำมากมาย จากนั้นเมื่อทั้งคู่ตกลงกันได้ก็ออกเดินทางไปด้วยกันไปสู่วิหารแห่งทราย และในคืนนั้นระหว่างนอนพักผ่อนทั้งทีมได้ถูกกองทัพแอสซัสซินเข้าจู่โจมอีกครั้งในที่สุดก็มีการต่อสู้กันจนสามารถหนีออกมาได้ ในรุ่งเช้าทั้งหมดได้ออกเดินทางอีกครั้งการเดินทางครั้งนี้ใกล้กับวิหารทรายเข้ามาทุกที ทันใดนั้นเองดัตแฮนก็ได้เจอกับกองทัพของกาซิฟที่มาดักรออยู่ที่ด้านตีนเขาและดัตแฮนก็ได้อธิบายให้กาซิฟฟังว่าข้าไม่ได้ฆ่าท่านพ่อนะจริงๆแล้ว นิซามต่างหากที่เป็นตัวร้ายจากนั้นกาซิฟก็ยอมเชื่อน้องชายของเขาและได้ยินเสียงจู่โจมด้านนอกกาซิฟได้โผล่ออกไปได้ถูกอาวุธลับประมาณ สี่ห้า ชิ้นพุ่งเข้าใส่หน้าอกทำให้กาซิฟนอนลงไปกับพื้น กองทัพแอสซัสซินได้บุกจู่โจมเข้ามาอีกครั้งหลังจากนั้นพวกพระเอกก็ได้หนีเข้าไปด้านในถ้ำเมื่อทั้งคู่คุยถึงเรื่องราวต่างๆและมีฉากที่จะจูบกันแต่ทันใดนั้นเองนางเอกก็ถูกกระชากให้ล้มลง โดยมือสังหารของแอสซัสซินนั้นกระโดดเข้ามาต่อสู้กับพระเอกในจังหวะนั้นเองนางเอกนั้นล้มและสลบลงที่พื้นทันใดนั้นเองก็มีงูสีดำตัวใหญ่เข้ามาเจ้างูตัวนี้ได้ขโมยกิจและกลืนลงท้องไป ในการต่อสู้กับมือสังหารนั้นดัตแฮนนั้นกำลังจะเสียท่าทันใดนั้นกาซิฟที่ยังไม่ตายก็ได้เอาไม้เสียบมือสังหารทำให้มือสังหารนั้นตายลง นั่นเป็นพลังเฮือกสุดท้ายของเขาก่อนที่กาซิฟจะตายไป ในระหว่างที่ดัตแฮนรู้ว่ากิจถูกขโมยเขานั้นจำเป็นต้องกลับไปที่เมืองอีกครั้งโดยความตั้งใจของเขานั้นจะให้มือมีดนั้นเข้าไปขโมยกิจออกมาจากในห้อง ในระหว่างที่มือมีดนั้นเข้าไปในห้องก็ต้องต่อสู้กับมือสังหารของแอสซัสซินอีกหนึ่งคนซึ่งมีฝีมือในการปามีดด้วยเช่นกัน และในการปามีดครั้งสุดท้ายนั้นมือสังหารของฝั่งดัตแฮนก็ได้กำจัดมือสังหารของแอสซัสซินได้อย่างสำเร็จแต่ในขณะเดียวกันนั้นเขาก็โดนมีดปาเข้าที่อกก่อนที่จะตายนั้นเขาได้ปากิจที่ชิงมาได้ลงไปที่หน้าต่างทำให้พวกดัตแฮนนั้นได้รับกิจคืนกลับมาอีกครั้ง ฝ่ายนิซานั้นได้รู้ว่ากิจถูกขโมยกลับไปอีกครั้งเขาก็ได้โมโหเป็นอย่างมาก จากนั้นดัตแฮนได้ตรงไปที่ห้องพี่ชายของเขาและได้ไปจับตัวพี่ชายพร้อมทั้งกับได้พูดคุยกันอีกครั้ง จากนั้นดัตแฮนได้พูดคุยรายละเอียดต่างๆให้ทาร์กฟัง และบอกว่านิซาต่างหากที่เป็นคนบงการทั้งหมด และเขาก็บอกกับทาร์กว่านี่คือกิจที่มีอำนาจวิเศษให้ทาร์กลองกดที่ด้ามอัญมณีดูจากนั้นดัตแฮนก็ใช้กิจแทงตัวเองตายทันที เมื่อทาร์กนั้นได้กดด้ามอัญมณีก็ได้เห็นความจริงทั้งหมดโดยอัญมณีได้พาเขาย้อนเวลาไปก่อนหน้านี้หนึ่งนาทีแสดงให้เห็นว่าที่ดัตแฮนพูดนั้นเป็นความจริงทั้งหมด เมื่อทาร์กย้อนเวลากลับมาก่อนหน้านี้หนึ่งนาทีเป็นเวลาที่ดัตแฮนกำลังจะเอามีดแทงตัวเองเขาก็หยุดมีดไว้และบอกว่าไอ้น้องข้าเชื่อเจ้าแล้ว ทันใดนั้นนิสซามก็เดินเข้ามาและจับดาบปาดคอทาร์กทันทีทาร์กนั้นล้มตายและนอนกองกับพื้น จากนั้นนิซาก็ได้มุ่งตรงไปที่วิหารแห่งกาลเวลาเพื่อที่จะไปย้อนเวลาฆ่าพี่ชายของเขาในวัยเด็กเพื่อที่ตัวเองจะได้ขึ้นครองบัลลังก์เพียงคนเดียวเท่านั้น และในขณะเดียวกันดัตแฮนนั้นได้ตามไปหยุดทาร์กโดยมีเจ้าหญิงตามไปด้วยในระหว่างการเดินทางไปวิหารแห่งเวลานั้นได้มีกับดักมากมาย เมื่อเข้าใกล้ตัวนิซามือสังหาร assassin คนสุดท้ายที่เหลืออยู่ก็กระโดดเข้ามาขวางทางทันทีทันใดนั้นเองเจ้าหญิงก็จับงูสีดำออกมาและฉกเข้าไปที่ใบหน้ามือสังหารพร้อมกับดัตแฮนได้เอามีดเสียบไปทำให้มือสังหารนั้นตกลงไปตาย จากนั้นทั้งสองก็จูบกันหนึ่งครั้งและกระโดดเข้าไปที่ทรายแห่งเวลาและได้ไปเจอกับนิซาที่อยู่ที่นั่น เจ้าหญิงนั้นได้บอกกับนิซาว่าเจ้าห้ามแทงกิจลงไปที่ทรายแห่งเวลาเป็นอันขาดเพราะจะทำให้เทพเจ้าพิโรธและทำให้เวลาทั้งหมดสูญสลาย และในจังหวะที่ทรายถล่มลงมานั้นนิซาก็ได้ผลักเจ้าหญิงตกลงไปด้านล่างซึ่งดัตแฮนได้ฟ้าตัวเจ้าหญิงไว้ เจ้าหญิงนั้นได้บอกกับดัตแฮนว่าไม่เป็นไรปล่อยข้าลงไปได้แล้วเจ้ารีบไปหยุดนิซาโดยเร็วหลังจากนั้นเจ้าหญิงก็สะบัดมือและตกลงไปในเหว หลังจากนั้นดัตแฮนก็กระโดดขึ้นไปนิซาได้แทงกิจลงไปที่แกนแห่งเวลาดัตแฮนได้เข้าไปและเป็นจังหวะที่กดลงไปที่ด้ามกิจพอดี ทำให้ทรายแห่งเวลานั้นไหลออกไปเป็นจำนวนมากและนิซาได้ผูกทรายแห่งเวลาพัดเข้าไปที่ศีรษะจนตาย จากนั้นทรายแห่งเวลาได้ระเบิดออกมาและไหลออกมาเป็นจำนวนมากและได้พาร่างของดัตแฮนกลับสู่อดีตอีกครั้ง เมื่อดัตแฮนของเราได้ลืมตามานั้นได้พบว่าตัวเองนั้นได้ถือกิจอยู่นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้รับกิจมาเป็นเหตุการณ์ในช่วงอดีตก่อนที่กองทัพของเขาจะพังประตูเข้าไปในวังขององค์หญิง ดัตแฮนได้วิ่งออกไปบอกกับพี่ชายของเขาว่าทาร์กจริงๆแล้วเราถูกหลอกให้มาโจมตีที่เมืองนี้ โดยดัตแฮนได้เปิดเผยแผนทั้งหมดของนิซาให้ทาร์กฟังและบอกกับทาร์กว่าเจ้านี่แหละที่เป็นตัวการ หลังจากนั้นนิซาก็บอกว่าดัตแฮนเจ้าบ้าไปแล้วเหรอ จากนั้นทาร์กก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าไปสอบถามสายลับเองสายลับมันต้องคายความจริงออกมาแน่ เมื่อพูดจบนิซาและลูกน้องก็ได้บุกเข้าโจมตีดัตแฮนทันที แต่ดัตแฮนก็เอาชนะได้และไว้ชีวิตเขาทันใดนั้นเองนิซาก็ฟ้ามีดสั้นหมายจะแทงดัตแฮนอีกครั้งแต่ได้ถูกทาร์กที่เข้ามาขวางและใช้มีดแทงจนมิดด้ำ เมื่อนิซาล้มลงไปนอนตายทุกคนก็หัวเราะและพากันเดินจากไปทันที จากนั้นทาร์กก็นำทัพเข้าไปที่ห้องขององค์หญิงอารามัตและบอกกับองค์หญิงว่า ข้าต้องขอโทษด้วยข้าถูกหลอกให้จู่โจมเมืองของท่าน แต่มันจะดีมากถ้าท่านได้มาเป็นพันธมิตรกับเมืองของเราโดยทาร์กได้เสนอชื่อดัตแฮนขึ้นไปเพื่อที่จะให้ไปอภิเษกแต่งงานกับองค์หญิง การแต่งงานนั้นเป็นการผูกมิตรที่ดีที่สุด จากนั้นดัตแฮนได้นำของขวัญมาให้องค์หญิงซึ่งเป็นกิจที่เขาชิงมาได้ในฉากแรกและขอมอบคืนให้กับองค์หญิง จากนั้นเมื่อองค์หญิงได้รับกิจกลับไปและเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างได้บอกกับดัตแฮนว่าท่านเดินมากับข้าเถอะ เมื่อดัตแฮนได้เดินออกไปและได้พูดคุยกับองค์หญิงว่า ให้ท่านเชื่อใจข้าเถอะ ตอนนี้ข้าเป็นคนใหม่แล้ว ไม่เหมือนคนที่บุกโจมตีเมืองท่านในครั้งแรก องค์หญิงก็ตอบว่าอาจต้องใช้เวลานานมากกว่าคนคนหนึ่งจะเปลี่ยนไปได้ จากบทสนทนานี้องค์หญิงอาจจะรู้แล้วว่าดัตแฮนนั้นได้กลับมาจากอนาคตเพื่อเปลี่ยนแปลงอดีต และสำหรับสปอยหนัง Prince of Persia ตอนทรายแห่งเวลาก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรากดสั่นกระดิ่งติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ